สวัสดีครับ วันนี้เรามาชมรีวิวของ i-mobile IQ6 นะครับ เป็นสมาร์ทโฟน flagship รุ่นล่าสุดจาก i-mobile นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่ถึง 5.0 นิ้วนะครับ ความละเอียด HD แสดงผลได้ใหญ่เต็มตานะครับ CPU Dual-Core 1 GHz รองรับ 2 ซิมนะครับ แล้วก็ Built-in Android 4.1 มาในตัวนะครับ ก็คือไม่ต้องอัปเกรดใดๆทั้งสิ้น สำหรับด้านหน้านะครับ อย่างที่เห็นก็คือดีไซน์จะค่อนข้าง เรียบง่ายทีเดียวนะครับ พื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยจะหมดไปกับตัวหน้าจอนะครับ ซึ่งมีขนาดใหญ่มากนะครับ ก็คือมีพื้นที่ สำหรับทัชสกรีนหรือ ดูคอนเทนต์ต่างๆ ได้มากมายนะครับ ด้านบนเนี่ยจะมีกล้องหน้า 2 ล้านพิกเซลนะครับ เซ็นเซอร์ต่างๆ แล้วก็ลำโพงสนทนา ส่วนด้านล่างนี้ก็จะเป็นปุ่ม Home นะครับ ปุ่มเมนู แล้วก็ปุ่ม Back ตามแบบฉบับของ Android สำหรับด้านล่างนี้ก็จะไม่มีอะไรนะครับ ส่วนด้านข้างในตรงนี้ก็จะมีปุ่มสำหรับ capture หน้าจอนะครับ แล้วก็มีปุ่ม Volume สำหรับปรับเสียง ส่วนด้านบนนี้ก็จะเป็นพอร์ต Micro USB นะครับ แล้วก็หูฟัง 3.5 มิลลิเมตร ด้านนี้ก็จะเป็นปุ่ม power นะครับ สำหรับด้านหลังก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างสวยงามทีเดียวนะครับ ก็คือเป็นฝาหลังสีขาวทั้งหมดนะครับ หรือถ้าเป็นสีดำก็จะเป็นสีดำทั้งหมดเช่นเดียวกัน ตรงนี้จะเป็นเลนส์กล้องนะครับ 12 ล้านพิกเซล พร้อมแฟลช LED ส่วนด้านล่างนี้ก็จะเป็น ลำโพง หลักของตัวเครื่องนะครับ สำหรับฝาหลังนี่ก็สามารถถอดออกได้นะครับ ก็จะพบกับตัวแบตเตอรี่ 2,100 มิลลิแอมป์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบตโพลิเมอร์ซะด้วยนะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีทีเดียว ตรงนี้ก็จะเป็นช่องใส่ซิมการ์ดนะครับ ตอนนี้รองรับ 2 ซิมการ์ดนะครับ จะใส่ซิมไหนก็ได้นะครับ สามารถใช้งาน 3G ทั้งคู่ แต่จะ Active ได้แค่ซิมเดียว ตรงนี้ก็จะเป็นช่องสำหรับใส่ MicroSD นะครับ ใส่ได้สูงสุดที่ 32 กิก สำหรับความหนาของตัวเครื่องก็ไม่ถือว่าหนามากนะครับ อยู่ในเกณฑ์พอดีพอดีนะครับ ไม่ถึง 10 มิลลิเมตรด้วยซ้ำนะครับ แต่จะนูนตรงเลนส์กล้องนิดหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับในการใช้งาน ครับมาดูในส่วนของซอฟต์แวร์นะครับสำหรับ i-mobile IQ6 เนี่ยมาพร้อมกับ Android 4.1 นะครับ อย่างไรก็ดีตัวรุ่นนี้เนี่ยก็ต้องรอลุ้นอีกทีว่าจะได้อัพเป็นเวอร์ชั่นต่อๆไปหรือไม่นะครับ เนื่องจากสเปคตัวนี้ก็ไม่ได้สูงมากนักนะครับ แต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ ทั้งหน้าจอ notification ที่เปลี่ยนไปนะครับ แต่ยังมี toggle สำหรับ shortcut พวก Wi-Fi Bluetooth GPS อะไรต่างๆ อยู่ด้านบนครบนะครับ สำหรับหน้าโฮมก็มีการเปลี่ยนไอคอนเพียงเล็กน้อยนะครับ แล้วก็จะมี พวกเมนูอะไรต่างๆนะครับ จะเห็นว่าการที่มีหน้าจอใหญ่ขึ้นก็จะทำให้มองเห็นพวกไอคอนหรือโปรแกรมต่างๆเนี่ยเยอะขึ้นด้วยตามไปด้วยนะครับ อย่างที่ตัวนี้เนี่ยสามารถเปลี่ยน Launcher ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้ผมแนะนำเป็น Apex Launcher ซึ่งตัวนี้ก็จะทำงานได้ค่อนข้างเร็วกว่านะครับ แล้วก็ดู clean กว่า นะครับ ตัวนี้ก็สามารถโหลดได้ในจาก Market นะครับ แล้วก็จะมีพวก Add-on พวก ไอคอนต่างๆนั้น ซึ่งในแอปก็จะมีชื่อที่เรียกว่า Jelly Bean นะครับ ตัวนี้แหละผมว่าน่าจะโอเคที่สุดนะครับสำหรับใครที่ชอบใช้งานแบบ Stock UI นะครับ ด้านฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยบน i-mobile IQ6 ก็จะมีให้ใช้งานพอสมควรนะครับ อย่างกล้อง รุ่นนี้เนี่ยติดกล้องให้ที่ 12 ล้านพิกเซลนะครับ ใช้เซ็นเซอร์ BSI ก็คือ Back Side Illuminate นะครับ ซึ่งตัวนี้จะทำให้ถ่ายภาพในกลางคืนเนี่ยดีขึ้น นะครับ รวมถึงกล้องหน้า 2 ล้านพิกเซลนะครับ ก็เป็นเซ็นเซอร์ BSI เหมือนกัน แต่เท่าที่ใช้ดูก็ นะครับโฟกัสอาจจะยังช้านิดนึงนะครับ ในการทดสอบจริงๆ จาก outdoor นะครับ แต่ฟีเจอร์ต่างๆ นี้ก็มีให้เลือกใช้เยอะทีเดียวนะครับ ทั้ง HDR นะครับสำหรับถ่าย ย้อนแสงก็ทำได้ใช้ได้นะครับ แล้วก็มีโหมด Color โหมด Scene ต่างๆ แล้วก็มีให้ปรับพวก Self Timer พวก Sharpness ปรับแสง ปรับ Contrast อะไรอีกนะครับ สำหรับ Picture Size อย่างถ้าใครไม่อยากปรับ 12 ล้านก็มาปรับที่ใช้ที่ 5 ล้านหรือ 8 ล้าน ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับ สำหรับโหมดการใช้งานก็จะมีพวกวิดีโอนะครับ จะมีการอัปเดตอัพวิดีโอ สำหรับวิดีโอก็จะมีพวกเอฟเฟกต์นะครับ ฟีเจอร์เด่นๆที่มาจากตัว ระบบอยู่แล้วสำหรับวิดีโอก็สามารถถ่ายได้ความละเอียดที่ Full HD 1080p ตัวนี้ก็ถ้า Full HD นี่จะออกมาในรูปแบบไฟล์ของ 3GP นะครับ ตัวนี้ก็สามารถบันทึกได้ที่ 15 เฟรมต่อวินาที ซึ่งโดยรวมแล้วผมแนะนำให้ บันทึกเป็น 720p ดีกว่า เพราะมันจะทำให้ ข้อคุณภาพในการดูชมอะไรเงี้ยมันพอดีกับตัวหน้าจออยู่แล้วนะครับ ครับสำหรับแอปพลิเคชันต่างๆนะครับที่ preload มานะครับ อย่างที่น่าสนใจหน่อยก็จะมี Horoscope นะครับ ตัวนี้ถ้าใครชอบดูดวงหรืออะไรเงี้ยก็น่าจะชื่นชอบนะครับ เมื่อเปิดแอปขึ้นมาก็จะพบว่ามีให้ใส่ พวกวันที่เดือนปีเกิดอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมีคำทำนายขึ้นมาตรงนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตรงนี้ก็ แล้วแต่วิจารณญาณนะครับ อย่างแอปมา One Click Clear เนี่ยก็ตัวนี้ก็จะเป็นแอปที่สำหรับเคลียร์พวก cache พวก อะไรต่างๆนะครับ ซึ่งจะทำให้พื้นที่ตัวเครื่องเนี่ยมีมากขึ้น สำหรับ Music นะครับ ก็เครื่องเล่นเพลงของตัวนี้ก็จะเป็นแบบสต็อกนะครับ โดยรวมแล้วก็ไม่มีอะไรนอกจาก Sound Effect ก็สามารถปรับได้นะครับ เป็นพวก Equalizer สามารถปรับได้ถึง 5 band นะครับ ก็จะมี Bass Boost มี พวก Preset ต่างๆ อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็จะมี Prayer Book นะครับ ตัวนี้เป็นบทสวดมนต์ ซึ่งใครที่นับถือพุทธนะครับ แล้วก็ ชอบสวดมนต์แต่ไม่อยากเปิดหนังสือก็สามารถใช้ตัวนี้แทนได้เลยนะครับ อย่างบทสวดมนต์ไหว้พระ ก็จะมีหลากหลาย มีบทบูชาพระรัตนตรัยนะครับ มีบทสวดยอดพระกันด้วย โอ้ถือว่าน่าสนใจมากนะครับ มีเป็นแบบ เสียงให้ใช้ด้วยนะครับ อย่างแอป Local ตัวนี้ก็อย่าง Star Soccer นะครับ ตัวนี้ก็ใครที่ดูบอลก็น่าจะชื่นชอบนะครับ จะมี ข่าวข่าว ต่างๆนะมีการวิเคราะห์ มีโปรแกรมเตะตารางคะแนนอะไรครบๆนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ไม่จำเป็นต้องไปซื้อนิตยสารเลยทั้งนั้น สามารถดูจากในนี้ได้เลยนะครับ เป็นคอนเทนต์ เป็น free content ที่ลงมากับตัวเครื่อง Magic Book นี่ก็จะเป็นพวก store นะครับของหนังสือต่างๆนะครับ สำหรับตัวไทย MacBook นะครับ ก็จะเป็น พวกนิตยสารหนังสือต่างๆนะครับ ตัวนี้จะไม่ฟรีนะครับ แต่ก็จะมีให้ จะมีแท็บฟรีให้สำหรับ Free for TGX แต่ก็ยังไม่มีให้ดูนะครับ แล้วจะมี magazine ด้วย ซึ่ง magazine ต่างๆ ก็จะมีให้เลือกอ่านหลายตัวนะครับ จะมีตั้งแต่นิตยสารพวก Car Weekly พวก Star Clip อะไรต่างๆนะครับ ซึ่งหนังสือฟรีก็จะมีอยู่บ้างแต่มีไม่เยอะเท่าไหร่ สำหรับ video player นะครับก็สามารถ ที่บอกนะครับสามารถเล่นไฟล์ 1080p ได้แต่ต้องเป็น 3GP นะครับแล้วก็ convert มาที่ 15 เฟรมนะครับไม่งั้นกระตุกเป็นเจ้าเข้าแน่นอนนะครับเพราะว่าตัวนี้มันใช้ชิป Mediatrek MT6577 ซึ่งเหมาะกับการเล่นวิดีโอ 720p มากกว่า ครับมาดูกันดีกว่าว่าบน i-mobile IQ6 เนี่ยจะ สามารถเล่นเกมกราฟิกสูงๆได้ดีหรือไม่นะครับก็ในนี้จะทดสอบกับเกม Need for Speed Most Wanted นะครับ
All units, traffic reports possible sighting of suspect vehicle. Unit required to verify. Over. All units in the vicinity, we have an 1123. Unit down. All units, back up to your location.
ครับด้านการใช้งานเบราว์เซอร์นะครับ ก็รุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมกับเบราว์เซอร์ที่เป็นแบบสต็อกนะครับ รองรับพวกหน้าเพจมาตรฐานทั่วไปนะครับ ทั้งพวกที่ HTML5 อะไรต่างๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยการเปิดหน้าเพจเนี่ยทำได้ค่อนข้าง smooth นะครับ ไม่ต้องซูมอะไรมากมายนะครับ เนื่องจากตัวหน้าจอเนี่ยมีขนาดใหญ่ถึง 5.0 นิ้วนะครับ เป็นข้อได้เปรียบจริงๆของรุ่นนี้ ยิ่งถ้าเป็น mobile site นะครับ ทั้งหลายก็ จะ ดูได้ค่อนข้างเต็มตาทีเดียว แต่การเปิดหน้าเพจที่มี object เยอะๆ ก็อาจจะทำให้กระตุกนะครับ เนื่องจากตัวนี้ไม่ใช่ CPU ไม่ได้เร็วแรงอะไรมากนักนะครับ ก็จะมีข้อจำกัดอยู่บ้าง แต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับ ครับสำหรับการทดสอบ Benchmark นะครับ ก็มาดูกันดีกว่าว่ารุ่นนี้เนี่ยก็จะมาใน ได้สักคะแนนประมาณเท่าไหร่ ครับก็การทดสอบนะครับก็ทำ เรียบร้อยนะครับ คะแนนได้อยู่ที่ 5903 นะครับ อย่างที่ระบุก็คือจะมีระบุว่า Dual-Core 1 กิกนะครับ แล้วก็ความละเอียดหน้าจอที่ HD 720p คะแนนโดยรวมก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์พอใช้นะครับ ซึ่งอย่าลืมว่าตัวนี้ก็ มันใช้เป็นหน้าจอ HD นะครับ ดังนั้นการประมวลผลกราฟิกอะไรต่างๆ ก็ ค่อนข้างจะสู้พวกหน้าจอความละเอียดต่ำ ไม่ได้นะครับ เนื่องจาก ใช้ชิปตัวเดียวกัน ครับก็มาดูการทดสอบ Quadrant Standard นะครับ ครับคะแนนที่ได้เนี่ยก็อยู่ที่ 2675 นะครับ ถือว่าทำได้ดีทีเดียวนะครับสำหรับ สมาร์ทโฟนตัว i-mobile IQ6 นะครับ แม้ว่าตัวหน้าจอจะเป็นความละเอียด HD นะครับ แต่เรื่องคะแนนนี่ออกมาค่อนข้างสูงนะครับ เป็นอีกรุ่นที่แรงพอใช้ได้นะครับ แต่ ก็ต้องวัดที่การใช้งานจริงอีกครั้งนะครับ เนื่องจากตัวพวก benchmark นี่จะเป็นการทดสอบทางเชิงเทคนิคนะครับซะมากกว่า สำหรับ i-mobile IQ6 นะครับ เป็นสมาร์ทโฟนที่ คิดว่าน่าจะคุ้มค่าที่สุดแล้วในตอนนี้นะครับสำหรับใครที่ต้องการ Android จอขนาดใหญ่นะครับมาคือมา 5 นิ้วนะครับสำหรับมาใช้งานด้านโซเชียลเน็ตเวิร์กเข้าเว็บดูหนัง นะครับ เล่นเกมก็สามารถทำได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ ด้วย CPU Dual-Core 1 GB ก็สามารถตอบสนอง ฟีเจอร์การใช้งานทั่วๆไปได้ดีนะครับ พร้อมกล้อง 12 ล้านพิกเซลนะครับ แต่ก็ ตัวกล้องนี่ไม่ต้องคาดหวังอะไรมากมายนะครับ เนื่องจากตัวคุณภาพก็อาจจะสู้รุ่นใหญ่อะไรไม่ได้อยู่แล้ว นะครับสำหรับรุ่นนี้เนี่ยก็สนนราคาที่ 8,490 บาทนะครับ ก็จะมีให้เลือกเวอร์ชัน2 3G 2 แบบนะครับ ก็คือ 850 2001 นะครับ แล้วก็ 900 2001 ตัวนี้ก็ลองเลือกได้นะครับสำหรับ i-mobile IQ6 นะครับ